สวัสดีครับเพื่อนๆก็มาพบกันอีกคลิปหนึ่งนะครับ คราวนี้ก็จะเป็นคลิปของ เหรียญ พระอาจารย์ฝั้นนะครับ รุ่นแรกปี สองห้าศูนย์เจ็ด นะครับ เหรียญนี้ที่นำมาให้เพื่อนๆได้ชมกันก็จะเป็นเนื้ออัลปาก้านะครับ ที่พบกันในรุ่นแรกเนี่ยนะครับ ก็จัดทำด้วยกันมีเนื้อทองคำมีเนื้อทองแดงครับ สร้างน้อยมาก แล้วก็เนื้ออัลปาก้านะครับ แล้วก็ที่จะพบเจอกันก็มีเนื้อทองแดงกระไหลทอง แล้วก็เนื้ออัลปาก้ากระไหลทองนะครับ โอเค คราวนี้เราก็มาดู หลักพิจารณาธรรมชาติของเหรียญนี้กันนะครับ อันดับแรกเลยก็เหรียญนี้เป็นเหรียญปั๊มนะครับ เป็นขอบข้าง เพื่อนๆก็สังเกตนะครับ ผิวเหรียญก็จะมีความเรียบตึงนะครับ แล้วก็มีเส้นนะครับ มีเส้นเสี้ยนนะครับ เส้นแตกทั่วๆเหรียญเลย คราวนี้เนี่ยผมอยากจะให้ส่องให้เพื่อนๆเรามาชมด้วยกันนะครับ นี่เห็นไหมฮะ นี่นะครับ เหรียญนี้จะมีความพื้นเหรียญจะมีความตึง นะครับ เพื่อนๆลองดูนะเนี่ยเกศาของท่านนะครับ เห็นไหมฮะ เป็นเม็ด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 เลยนะครับ เนี่ย แล้วก็หน้าผากท่าน อ่า แล้วตรงนี้มีอีกที่หนึ่งนะครับ เพื่อนๆ เนี่ยตรงนี้นะครับ นี่เลยนะครับ ในหูของท่านนะครับจะมีเส้นวิ่ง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  ในตาก็เหมือนกันนะครับ จะเป็นวิ่ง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  ยังไงเดี๋ยวผมขึ้นให้ดูนะครับ เดี๋ยวผมขึ้นให้ดู นี่นะฮะ เพื่อนๆ เห็นไหมฮะ อ่า จะมีเส้นวิ่งวิ่งอยู่ในหู วิบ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 นะครับ แล้วก็ดูซิว่าตรงนี้จะเห็นหรือเปล่าในตา นี่นะครับ เห็นไหมฮะ อ่า ในตาท่านนะครับ ด้านในก็จะมี วิ่ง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 อยู่นะครับ ในอีกทางหนึ่งก็เหมือนกันนะครับ โอเค คราวนี้ก็ด้านหน้านะครับ ก็จะมีเขียนเป็นตัวอักษรว่าพระอาจารย์ฝั้นอาจารโรนะครับ อ่า เพื่อเราสังเกตนะ เห็นไหมครับว่าตัวหนังสือนะ นี่จะดีกว่าปะอ่า เห็นไหมฮะ ตัวหนังสือเนี่ยก็จะเป็นสัน คมชัดนะครับ เห็นไหมฮะ อ่า คมชัดมาก แล้วก็นั่นนะครับ ที่ผมอยากให้เพื่อนๆเห็นกันเนี่ย ตรงจุดอย่างเงี้ยนะครับ เห็นไหมฮะ ว่า ตั้งเป็นสันขึ้นมาแบบคมมากๆนะครับ แล้วก็อยากให้เพื่อนๆดูตรง ฮะ คำว่าเห็นไหม พระอาจารย์ ฝั้นอาจารโรเนี่ยนะครับ ที่ผมส่องให้ตรงนี้ก็คืออยากให้เพื่อนๆได้เห็นนะครับ ว่าตัวหนังสือเห็นไหมฮะ ว่าเป็นสันๆตั้งๆเนี่ย เนี่ยชัดเจนมากๆเลยนะครับ อ่าต้องตั้งแบบนี้เลยคมๆอย่างเงี้ยนะฮะ ตรงออ่างเนี่ยจะมี จะมีเส้นแตกคมๆไปชน สังกติเลยนะครับเพื่อนๆลองดูนะ อ่าเห็นไหมฮะ นี่นะ นะครับ เส้นแตก นี่นะครับ ตรงออ่างไปชนสังคติ แล้วก็เพื่อนๆจะสังเกตนะครับธรรมชาติของเหรียญเพื่อนๆจะเห็น เป็นนี่นะครับ เนี่ยเป็นเส้นวิ่ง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 แล้วก็มีเส้นแตกนะครับจากประมาณกลางท่านชี้ออกมานะครับแล้วก็ด้านข้างเนี่ยก็จะมีเส้นวิ่งวิ่งวิ่งเนี่ยนะครับที่ผมได้เห็นให้ทุกท่านได้เห็นกันแล้วก็จะมีกระแสเห็นไหมครับกระแสปั๊มนี่ทั่วเหรียญเลยนะครับ กระแสของการปั๊มทั่วเหรียญแล้วก็จะมีจุดนี้อยู่สองจุดนะครับนี่ตรงนี้ก็จะเป็นเส้นแตกนะครับอืม เนี่ยนะฮะแล้วก็ขอบเหรียญก็จะตั้งเป็นสันนะเพื่อนๆลองสังเกตดูเห็นไหมครับ ไหมฮะขอบเหรียญก็จะตั้งเป็นสันขึ้นมา อือ นะครับ โอเคสวยงามมากเลยเหรียญนี้แกะ แกะสวยจริงๆนะครับแล้วก็เหรียญนี้เหรียญสวย เหรียญสวยมากเลยครับนะครับ โอเค คราวนี้เรามาดูด้านหลังกันนะครับด้านหลังก็ จะมีตัวอักษรนะครับวัดป่าถ้ำขามสกลนครสองห้าศูนย์เจ็ด รุ่นแรกศิษย์ทอสร้างถวายนะครับ นะครับอันนี้รุ่นแรก เป็นเป็นเหรียญปั๊มนะเพื่อนๆลองดูนะครับก็จะมีกระแสของการปั๊มนะครับที่ผมให้ ลองพลิกให้เพื่อนๆดูนะครับนี่ขนาดว่าอยู่ในกรอบพลาสติกนะครับก็ยังเห็นที่ค่อนข้างจะชัดเลย นะฮะ อืมแล้วก็เพื่อลองเพื่อนๆลองสังเกตดูนะครับว่าตัวอักษรเนี่ยก็จะมีความ เป็นตั้งเป็น ตั้งเป็นคมชัดมากเลยนะครับเนี่ยนะครับ มีเส้นแตกนะครับสระอานะครับ แล้วก็ จุดสังเกตอีกจุดหนึ่งก็ เพื่อนๆจะสังเกตตรงมอม้าเนี่ยนะครับ เห็นไหมฮะ น่าจะเป็นแบบแกะพาดนิดนึงนะครับเนี่ยนะ อืม นั้นเส้นนี้จะคมๆเลย ตัวนี้จะคมๆ อ่าแล้วก็ แล้วก็ตรงนี้ตรง วอแหวนกับสระอา นะ เนี่ยนะฮะจะมีเส้นแตกคมๆอยู่ ระหว่างวอแหวนกับสระอาเห็นไหมครับ อ่า แล้วก็ ตรงยอยักษ์เห็นไหมครับ ก็จะมีเนื้อเกินอยู่ คมๆเลย อ่าเพื่อนๆดูตัวหนังสือนะ เห็นไหมครับ ตัวอักษรนี่คมๆนะครับ คมมากนะครับ แล้วก็อีกจุดหนึ่งนะ เพื่อลองสังเกตดูนะครับ เห็นไหมฮะ เลขเจ็ดไปถอถุงเห็นไหมฮะ อ่า จะมีเส้นเนี่ย อ่า เส้นแตกไปนะครับ แล้วก็เลขห้านะครับ เลขห้าก็แตกขึ้นไปข้างบน แล้วก็เดี๋ยวให้เพื่อนๆชมตรงนี้ ซึ่งขอบเหรียญส่วนมากเนี่ย อ่า โอเค ชัดแล้ว ก็จะมีเป็นรอยอย่างเงี้ยนะครับ น่าจะเป็นรอยแบบรอยแต่งนะครับ รอยแต่งขอบเหรียญนะครับ อ่า โอเค ตรงนี้นะครับ จะเป็น เพราะตัวตัดนะครับ จะมีตรงเนี้ย เดี๋ยวผมจะโชว์ด้านข้างให้เห็นอีกที แต่ว่าพอเพื่อนๆดูเนี่ย ก็จะมีเป็นรอย เหมือนรอยปิ้นขึ้นมา เพราะนั้นตัวเนี้ยจะมีทุกเหรียญนะครับ ปิ้นตรงเนี้ยนะครับ จะมีทุกเหรียญ อ่า ตรงขอบเหรียญนะนะ เห็นไหมฮะ นี่เกิดจากตัวตัดนะครับ เนี่ย ตรงฝั่งนี้นี่นะครับ ตรงนี้ ตรงช่วงนี้นะครับ ตรงช่วงนี้ นี่ก็คือพลิกมาอย่างนี้ปุ๊บ จะอยู่ประมาณช่วงนี้นะครับ ตรงนี้เห็นไหมฮะ นี่นะครับ อืม เห็นไหมข้างหลังก็ตรงขอบก็ยังเห็นอยู่นะฮะ เห็นไหมฮะ ว่าตรงขอบก็มีการแต่งเหรียญ น่าจะเป็นการกลึงนะครับ น่าจะเป็นการกลึง อืม โอเค ครับ ก็วันนี้ก็จะเป็นเรื่องของเหรียญของพระอาจารย์ฝั้นนะครับ ปี สองห้าศูนย์เจ็ด นะครับ ในอัลปาก้านะครับ ก็หากเพื่อนๆท่านใดมีเหรียญและต้องการจะให้ผมเช่านะครับ สามารถที่จะส่งรูปมาทาง ไลน์ แอดได้นะครับ สามารถติดต่อผมได้ในหลายๆช่องทางนะครับ แล้วก็สามารถส่งรูปมาทาง ไลน์ แอดที่ แอท ที โอ เอ็น จี แปดหก นะครับ ขอบพระคุณสำหรับการติดตามชม และพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ